Container Showcase รีวิว ตู้สำนักงานสำเร็จรูป สี Orange Coast สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ อีกหนึ่งคลิปครับที่ท่านผู้ชมถามเรื่องเกี่ยวกับตัวสีส้มนะครับ ที่เป็น Orange Coast ที่เป็นตู้ประกอบใหม่มีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ วันนี้ผมพามาชม สอง ใบนี้ที่เตรียมจัดส่งที่สายไหมกรุงเทพมหานครนะครับ รายละเอียดของตัวตู้มีอะไรกันบ้าง ผมพามาชมกันเลยครับ ทั้ง สอง ใบนี้เป็นสเปคเหมือนกันนะครับ เป็นตู้ประกอบใหม่ กว้าง สามจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ยาว หกจุดศูนย์ศูนย์ เมตร สูง สองเมตรห้าสิบ โครงสร้างทั้งหมดเป็นเหล็กมอก เหล็กกล่องนะครับ หนา สามจุดสอง แล้วก็พ่นทับด้วยสีกันสนิม ที โอ เอ Red Oxide และพ่นทับด้วยสีจริงของ ที โอ เอ Gipton ที่เป็นโครงสร้างทั้งหมดครับ อย่างที่เห็นครับ ก็คือมีหูหิ้ว สำหรับยกและเคลื่อนย้ายจำนวนสี่หูต่อหนึ่งตู้ สามารถใช้แมคโครใช้เฮียบใช้สลิงดึงเกลียวได้ ตัวตู้ครับ ผนังและหลังคาเป็นแผ่นฉนวนสำเร็จรูป Showcase Isowall ซึ่งมีความหนาอยู่ที่ สอง นิ้ว ลักษณะของแผ่นคือเป็นแผ่นเหล็กเคลือบสีด้านบนและด้านล่าง ตรงกลางมีฉนวนกันความร้อน ในส่วนของผนังและหลังคาคือโพลีสไตรีนโฟมกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ ซึ่งเป็นฉนวน ของห้องเย็นเกรด A ประเภท clean room ครับ ซึ่งใช้ในการแพทย์นะครับ ซึ่งจะกันร้อนได้ดีที่สุดแล้วครับ มาดูรายละเอียดด้านหน้าของตัวตู้ครับ ตัวตู้จะมีประตูบานเปิดขนาด ศูนย์จุดเก้าศูนย์ คูณ สองจุดศูนย์ศูนย์ เมตร พร้อมกระจกบานฟิกครับ แบบครึ่งกระจกอย่างนี้นะฮะ เราฝังเข้าไปเลย แล้วก็ลูกบิดของเยล หูช้าง และ stop door ครับ ส่วนผนังนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปสามารถระบุสีได้ของ ที โอ เอ ทั้งหมดนะครับ เป็นการพ่นเคลือบสีอีกทีครับ ตัวหน้าต่างครับ เป็นบานเลื่อนสลับขนาด หนึ่ง เมตรคูณหนึ่ง เมตรจำนวน สอง ชุดครับ ตำแหน่งประตูหน้าต่างสามารถสลับมุมได้ครับ ซ้ายขวาหน้าหลังไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ด้านซ้ายมือของตัวตู้ครับ ยกตัวอย่างใบแรกนะฮะ ก็จะเป็นด้านทึบครับ ไล่ไปครับ จะเป็นด้าน สาม เมตรตัวนี้ครับ ด้านหลังครับ ด้าน หก เมตร ก็จะเป็นพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด แปด นิ้วแบบมีฝาครอบ หนึ่ง ชุด ด้านขวามือของตัวตู้ที่เป็นด้าน สาม เมตรอีกหนึ่งฝั่ง จะมีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์ขนาด หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ยู Inverter นะครับ ใหม่มกเบอร์ ห้า และจะมีตัว power plug สำหรับต่อไฟเข้าตอนนี้เรา test ไฟอยู่ เป็นตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำ แล้วก็มีสาย ground แท่ง ground ให้ครับ ทั้งหมด สอง ตู้สเปคเหมือนกันนะฮะ นี่คือภายนอกทั้งหมดของทั้งสองตู้ครับ ผมพามาดูรายละเอียดภายในกันต่อครับ ขออนุญาตปิดประตูครับ เพื่อลดเสียงรบกวนภายนอกครับ เดินเข้ามาครับในตัวตู้ครับ จากประตูทางเข้า จะมีสวิตช์ปิดเปิด ซึ่งควบคุมพัดลมดูดอากาศและหลอดไฟครับ อ่า test เปิดปิดนะฮะ หลอดไฟเป็น แอล อี ดี ที แปด Philips ยี่สิบ วัตต์จำนวน สอง หลอดครับ แล้วก็ไล่ด้านล่างลงมาจากสวิตช์ปิดเปิดจะเป็นปลั๊กคู่กาว Panasonic สายไฟที่เดินในในท่อนะครับเป็นของยาสกิ ตำแหน่งการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ Central Air หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ยู Inverter ตู้ควบคุมเลเซอร์ main circuit หกสิบสาม circuit สามสิบสอง ยี่สิบ และ สิบหก ลงมาด้านล่างตู้ควบคุมจะเป็นตำแหน่งของปลั๊กคู่กาว Panasonic อีกหนึ่งชุด พัดลมดูดอากาศฮาตาริ แปด นิ้วแบบมีฝาครอบ แล้วก็ตัวพื้นครับ โครงสร้างเหล็กเสร็จแล้วจะเป็น smart board หนา สิบหก มิลของ เอส ซี จี และปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้ หนา สอง มิลของแมสเกตส่งออก แล้วก็มีคิ้วบัวยางรอบตู้ ที่เป็นสีเทาสีดำนี่ครับเป็นของ Starflex ครับ หน้าต่างครับเป็นบานเลื่อนสลับ สอง ชุดครับ มีตัวล็อกนะครับ เลื่อนสลับกันได้ครับ นี่ฮะสองชุด ภายในครับนี่ผมรีวิวตอนประมาณเที่ยงเลยนะเกือบเที่ยงละห้านาทีนี้ก็ไม่ได้ร้อนนะครับ คือถ้าเปิดหน้าต่างก็ลมก็ flow ปกตินะครับ จะเหมือนบ้านปกติ แต่ว่าถ้าเปิดแอร์เนี่ยเขาจะควบคุมอุณหภูมิได้ครับ ก็คือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ จะประหยัดค่าเครื่องปรับอากาศนะครับ และเครื่องปรับอากาศเป็นอินเวอร์เตอร์ด้วยครับ สีตัวจริงก็อาจจะเพี้ยนจากในกล้องนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ผมรีวิวเกือบเที่ยงแล้วนะฮะ แต่สีจริงๆเขาคือสีส้มนะครับ แต่ไม่ได้ส้มแจ๊ดเป็น Orange Coat นะครับ ตัวนี้ ตู้ตัวนี้มีจัดรายการนะครับ ฟรีโปรโมชั่น ก็คือฟรีแอร์ ฟรีขนส่ง กรุงเทพและปริมณฑลชลบุรีนะครับ ตำแหน่งประตูหน้าต่างสามารถระบุได้ครับ สีสามารถเลือกได้ครับ แล้วก็ตัวตำแหน่งของเครื่องปรับอากาศทุกอย่างย้ายได้ทั้งหมดนะครับ รุ่นนี้นะครับ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ ไลน์ Official Assign Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ในหน้าแรก ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม Limited เอ็กซ์ ที โอ เอ Orange Coat สวัสดีครับ